มาจ้ะ นี่ปลาดุก แกงเผ็ดปลาดุก หน่อไม้ดองจ้ะ มีไข่เจียวด้วย หน่อไม้ดองด้วย อืม นี่จ้า เข้ากันเถอะเด้กับไข่เจียวนี่ น่าทานมาก พริกแกงใต้เจ้มจน อืม อืม ปลาดุกจ้า หน่อไม้ดองจ้า ไข่เจียวจ้า แซ่บๆจ้า มาค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกัน ทานข้าวจ้า แกงเผ็ดปลาดุกหน่อไม้ดองจ้า แล้วก็ไข่เจียว <laughs> มีเด็กหน่อยนั่งแนมหนา <laughs> มีเด็กนั่งแนมหน้า โอ้รถจะสมัยหลาย <laughs> อืม แกงปลาดุก แกงปลาดุก แกงปลาดุกหน่อไม้ดองจ้า ไข่เจียว หน่อไม้ดองทำเอง อืม สมนัว แซ่บ แซ่บทุกอย่าง <laughs> กินหยังก็แซ่บ ขอบคุณที่รับชมจ้ะ <laughs> สวัสดีค่ะ